สวัสดีครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาครับ วันนี้ พามาเอาผึ้งครับ มีคนชี้เป้าครับ ดูรถจอดครับ สามคันสี่คันครับ ครับ คนชี้เป้าอยู่ข้างในแล้วครับ มาดูกันครับ รังจะใหญ่ไหม นะครับ อยู่ข้างในนี่ครับ ดูดิ
โอ้เห็นแล้วเนี่ยแค่เนี่ยเราลืมใส่เกียร์มัน
ครับ นี่ครับผึ้งอยู่ข้างบนนู่นครับ ดูนะครับนี่ครับโอ้โหรังใหญ่ครับ นี่ครับซูมให้ดูครับ นี่ครับ
โอเคอยู่ครับวันนี้
นี่ครับ โอ้รังใหญ่นะครับ อยู่สูงครับ ประมาณยี่สิบเมตรได้มั้งครับ ครับขอเตรียมตัวแป๊บครับเดี๋ยวเจอกันครับ ไปพร้อมแล้วลุยกันเลยครับ ผึ้งก็จะตีฝนก็จะตกครับ อ่ะ อิตาลานะกำเดียวได้ก่อน
ผมของทีมเรากำลังขึ้นไปโจมตีแล้วนะครับตอนนี้ เดี๋ยว ไปดูภารกิจ เราต่อไปนะ
โอ้ จริงไงอยู่ลายนี่มันไป กอดเถาวัลย์ไว้เนี่ย นี่แหละกิ่งงามเนี่ยเนี่ย งามบนนี่ตรงเก้าขึ้นไปเด้อ มันเป็นยังก็ มาครับ จุดครบแป๊บครับ เข้าใกล้รังแล้วครับ จุดครบแล้ว ลุยต่อได้ครับ มาครับ ลุยเข้าไปครับ ใกล้จะถึงแล้วครับ นี่ เอาแล้ว โดนควันแล้ว โดนควันแล้วยังหันหังเลย ยังไม่เห็นครับ ยังไม่เห็น เป็นยัง ฮะ โอ้ ห่างแล้ว อ้าว อยู่ อยู่เลยเป็นเดินแล้วนี่
ผมเมื่อน่ะผมเมื่อน่ะมันเข้าในเสียนี่ก็ ที่มาเอาแม่งเอาหนังล่าน่ะขอเดินไก่มาพอ นี่อยู่อ่ะ ก็เหลือห้างลายปึ้งสี่พวกนี้หมาเอาปืนเล้งช่องพอกันก็จะบอกหาในช่องนั้น
มูถอดมูดออกบอม เออ
นี่หวานอ่ะ
มันอ่ะโดดอ่ะ
มาได้หวาน
ดุมากครับรังนี้ บินมา หาคนแล้วครับ ขอใส่ถุงมือแป๊บครับหาถุงมือก่อน ป้องกันไว้ก่อนครับ ได้ถุงมือแล้วครับขอใส่ถุงมือแป๊บนะครับ ถุงมือแบบนี้ก็ช่วยได้อยู่นะครับ ปีนี้ครับเจอแต่รังดุๆทั้งนั้นครับ ต้องป้องกันตัวเองให้ดีครับ อันตรายนะครับขึ้นต้นไม้สูงไม่ป้องกันตัวเองก็ ลงก็ไม่ได้ครับ จะถอยก็ไม่ได้ ก็ต้อง ทนสู้ต่อไปนะครับ
บอกมึงสุมไฟอ่ะนะ สุมไฟอ่ะ โอ้เต็มหัวเดียวดิ
มาครับ ตั้งกล้องเสร็จแล้วครับ โอ้ ลุยกันเลยครับ ดูดิครับ รังจะสวยไหม รังใหญ่แน่ครับรังนี้ โอ้โห ดูแล้ว รังแก่แล้วครับรังนี้ ต้องไปลุ้นน้ำหวานอย่างเดียวแล้วครับ ลุ้นหัวน้ำอย่างเดียวแล้ว หัวน้ำจะมีอะไรไหม
มัน ถ้ามันแตกออกมามันก็มาหาให้กำ ฮะ
มาครับ มาดูหัวน้ำกันครับ จะมีอะไรไหม จะใหญ่หรือเปล่าครับ หัวน้ำ ขอลังไปให้ พวก ให้คนชี้เป้ากินนะครับ ครับ ขอตัวอ่อนไปนิดนึงครับ เอาไปให้คนชี้เป้ากินครับ
เออ
หวังว่าคงจะไม่หนีนะครับ คงจะอยู่ต่อนะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดถูกใจกดติดตามช่องนิวแพร่ด้วยนะครับ นี่ครับ
เป็นมันมันขวางไปหมดเลย
ผลงานของวันนี้นะครับ
บ่คุ้มค่าครับ
น้ำหวานก็ได้สัก เกิงโลได้ครับ